โอเคครับ
สวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราเช่นเคยนะคะกับ KR Smart Car นะคะ หรือว่ากิจรุ่งโรจน์เจริญยนต์นครปฐมนะคะ วันนี้ก็มีรถกระบะตอนเดียวนะคะ เป็นรถตู้ทึบนะคะ แล้วก็ ติดตั้งมาพร้อมใช้งานเลยนะคะ เป็นรถเข้าใหม่นะคะ เป็น Toyota Revo ได้เป็นสีขาวนะคะ แต่กระจังหน้าก็ยังจะเป็นพลาสติกอยู่นะคะ ใครสนใจก็ คอมเมนต์เข้ามาทักทายกันได้นะคะ หรือว่า ทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเรานิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะให้คุณฟุกมารีวิวให้ชมกันนะคะ อ่าคันนี้สวยงามมากๆนะคะ รถเป็นสีเดิมทั้งคันนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์เดิมๆเลยของเรามีรับประกันนะคะ แล้วก็มีรับประกันช่วงล่างให้ด้วยนะคะ คันนี้ได้เป็นตู้ทึบสูงเลย เหมาะแก่การใช้งานมากเลยนะคะ ราคาไม่ถึงสี่แสนนะคะ พร้อมตู้ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ราคาประมาณสามแสน สามแสนกว่าบาทเท่านั้นเอง อ่าสวัสดีคุณอนันต์แซ่ตั้งด้วยนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณสามารถด้วยนะคะ สามารถกดสติกเกอร์เข้ามารัวๆได้เลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
อ่ะโอเคครับผมก็สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับโฟกเพอาตลาดขานะครับ ก็ สำหรับทุกท่านนะครับผมยังไงก็ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับโควิดก็มาอีกรอบนึงแล้ว
ใช่ค่ะ ก็ปิดปากนะคะ
นะครับผม
ก็อย่าไว้ใต้คางนะคะ
อ่า
สามารถ
ใช่ครับก็เอาขึ้นไม้มิดเลยนะครับผมพอดีนี่แต่ผมพูดแต่มันจะไม่รู้เรื่องนะครับอ่ะวันนี้นะครับเข้าเรื่องเราดีกว่า
ปิดก็คือปิดเลย ใช่ค่ะ
มารีวิวนะครับเป็น Toyota Hilux Revo นะครับรุ่นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับวันนี้ราคาก็ สามแสนกว่าบาทก็เป็นรถตอนเดียวนะครับเครื่อง สองพันสี่ มาพร้อมกับตู้ทึบด้านหลังนะครับมาพร้อมกับตู้ทึบด้านหลังก็เดี๋ยวเราก็มาเริ่มดูเริ่มชมกันนะครับผม
อ่ะ วันนี้ก็อยู่ยาวๆกันเลยนะคะ ถึงห้าโมงเย็นนะคะ
ใช่ครับผม หยอกหยอกห้าโมงเย็นนี่คือเปิดร้านนะครับยังไงลูกค้าก็ถ้าไม่ได้ไปไหนนะครับก็ลองแวะเข้ามาได้นะครับ ก็ถ้ามาแล้วก็ รบกวนยืนกักตัวไว้ก่อนนะครับสิบสี่วันค่อยเข้ามาดูรถนะครับผม
<laughs> ใช่ค่ะ
หยอกหยอก
<laughs> อยู่หน้าร้านก่อนนะคะสิบสี่วันนะคะ
อ่าอยู่หน้าร้านก่อนนะครับผมสิบสี่วันแล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยเดินเข้ามาในร้าน
อ่า ใช่ค่ะ
นะครับ โอเคเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ
อ่ะ ส่วนด้านหน้านะคะ ก็ยังจะเป็น อ่า ยังไม่ใช่หน้าล็อกโก้นะคะ
เอ่อ ใช่ครับอันนี้ก็ยังเป็นหน้าตัวแรกเลยนะครับแล้วมันก็คือมันเป็นตัวเจไงตัวเจก็ได้หน้ากากดำธรรมดานะครับ
ครอบหน้ากากมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นหน้ากากดำ
ใช่ครับหน้ากากดำพ่นสีมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่ะ แต่ก็ยังไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ
อ่า ยังไงคุณลูกค้าก็ลองไปติดตั้งเองได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ติดตั้งเองได้เลย
ก็เป็นรุ่นคุ้มทุนนั่นเองนะคะ ออปชั่นไม่ครบแต่ว่าพร้อมใช้งานนะคะ
ใช่ครับ ใช่ อ่าลองดูมาชมกัน
ด้านหน้านะคะ เป็น ไฟตานี้ยังใสอยู่เลยนะคะใช่ค่ะ
อ่า แบบใสสะอาดเอี่ยมอ่องเลยนะครับใสปิ๊งๆเลย
อ่า แล้วก็ทะเบียนนะคะ เดี๋ยวเราจะย้ายเข้ามาเป็น เอ่อ นครปฐมให้นะคะ
ใช่ครับตอนนี้ก็เอาเอากรอบป้ายกันไปก่อนนะครับแต่ถ้าวันนี้ลูกค้ามารับรถนะครับยังไงเราก็จะมีป้ายทะเบียนใส่ให้เรียบร้อยแน่นอนนะครับ
ใช่ อ่า ก็ค่าโอนฟรีนะคะ ฟรีทั้งหมดเลยนะคะ ทางร้านบริการให้เต็มที่นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่าย เพิ่มแน่นอนนะคะ อ่ะเดี๋ยวดูด้านเม็ดสีกันบ้างนะคะ จะไม่มีร่องรอยกันเลยนี่ให้ดูซูมกันใกล้ๆนะคะ จะเป็นสีขาว
ใช่ครับผม
สีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ
อ่า รถนี่ยังไม่ได้ไปเคลมอะไรเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
มีแค่ด้านหลังเราก็จะต้องถอดกระบะออกไปแล้วก็ติดตั้งตู้ทึบแบบนี้ให้
อ่า
นะครับทางคุณลูกค้าลองดูลองชมกันนะครับ
เงาวับทุกจุดเลยนะคะ ส่วนล้อยางของเรานะคะ จะเป็นยางใหม่ มันจะเป็นยางติดรถหรือว่ายางเปลี่ยนให้ใหม่คะ
อ่า อันนี้มาเปลี่ยนที่เรานะครับผมก็
ค่ะ
พร้อมใช้งานยาวๆนะครับผมพร้อมใช้งานยาวๆ
อ่า
เอ๊ะไม่ใช่ดิอันนี้มาครับเจ้าของเก่านะครับเจ้าของเก่าเขาเปลี่ยนให้อันนี้มันเป็นรถบ้านซื้อเข้าใช่หรอใช่ดิ ใช่นะครับ <laughs> เขาล้อก็เตงอยู่นะครับใช่ใช่นะครับ
อ่า ว่าใช่ไม่ใช่นะคะอ่ะเป็นยางปีสองพันสิบเก้านะคะ ให้ดูกันใกล้ๆเลยนะคะ
อ่า
แล้วก็ดอกยางนี่แน่นๆพร้อมใช้งานเลย แต่ก็ยังจะเป็นล้อ จากโรงงานนะคะ เป็นล้อกระทะอยู่นะคะ อ่ะเดี๋ยวให้ดู
อ่าประมาณนี้นะครับ
ด้านในกันบ้าง
อ่าช่วงล่างอะไรพวกนี้นะครับผมก็ รอยมาร์กรอยอะไรเนี่ยมันก็ยังอยู่จุดเดิมนะครับ
คุ้มคุ้มค่ากับราคานะคะ
ใช่ครับผม
เพราะว่าติดตู้พร้อมเลยราคาไม่ถึงสี่แสนนะคะ ประมาณสามแสนกว่าบาทเท่านั้นเอง ด้านในไม่มีการสึกหรอหรือการใช้งานหนักมาเลยนะคะ เป็นรถปีสิบเจ็ด
สองพันสิบเจ็ดนะครับผมสองพันสิบเจ็ดแท้ๆเลย
ค่ะ อ่า
นะครับ
ส่วนด้านข้างนะคะ ก็ยังจะไม่มีอะไรมากเพราะเป็นตัวเจ
อ่า ตัว เจ มันก็ไม่มีอะไรเลย
ใช่ค่ะ
นะครับ
อันนี้ก็มารีวิวกันแบบเรียวๆเลยว่า
อ่า
มันก็ยังไม่มีอะไรนะคะ
ใช่ครับก็ยังไม่มีอะไรนะครับก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรเหมือนกันนะครับก็ลองดูชมกัน
ใช่ค่ะ อ่ะส่วนมือเปิดก็จะเป็น
มือเปิดพลาสติกดำธรรมดาเลย
พลาสติกดำนะคะ
นะครับ
โอ้น่าใช้งานมากนะคะสำหรับคันนี้
ประมาณนี้ อ่า อ่าลองดูในมุมกว้างๆนะครับผม
อ่ะ เป็นตู้ที่สูงเลยนะคะ เดี๋ยวให้คุณฟุกไปยืนใกล้ๆนิดนึง คือสูงมากนะคะ
สูงอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่ไม่รู้นับยังไม่ได้วัด
อ่ะดูด้านหลังกันบ้างนะคะ
<laughs> อ่า
การติดตั้งนี่เนียบจริงๆ
ใช่ครับผมก็เจ้าของเดิมก็คือเขาติดตั้งมาเรียบร้อยนะครับ ก็ล้อหลังนะครับล้อหลังก็จะเขาเรียกว่าอะไรเป็นกระทะผ้า นะครับผมมาพร้อมกับยาง เอ็กซ์ ซี ดี นะครับยางมิชลิน
เป็นมิชลินเลยนะคะ
อ่า ประมาณนี้นะครับผม
อ่ะให้ดูทุกจุดกันเลยนะคะ ใครสนใจต้องรีบแล้วนะคะ ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง
อ่าแล้วก็ช่วงล่างนะครับผมลองดูกันนะครับก็เสริมแนบนะครับ ทำโช้คทำอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับคือลูกค้าเอาไปใช้งานได้เลยไม่ต้องเอาไปทำอะไรเลยนะครับ
คือออกไปนี่วิ่งงานได้เลยนะคะ
อ่า ออกไปวิ่งงานได้เลย ตามนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ อ่ะ ไม่มีรอยตัดต่อมาเลยนะคะ เป็นรถเดิมๆเลย แล้วก็เป็นรถบ้านซื้อเข้าด้วยนะคะ
อ่าเป็นรถบ้านซื้อเข้าหน้าร้านนะครับผม
ใช่ ของเราไม่มีปิดบังกันอยู่แล้วนะคะ ให้ดูทุกจุดแล้วก็เนียบทุกจุดนะคะ อ่ายางอะไหล่พร้อมใช้งานเลย แล้วก็มีโช้คมาให้เรียบร้อยนะ
ประมาณนี้นะครับ
สวัสดีคุณบิวด้วยนะคะ สวยครับนะคะ อ่ะ ก็จะมีไฟอะไรคะคุณฟุกด้านนี้
อันนี้น่าจะเป็นพวกระบบไฟเลี้ยวไฟเตือนอะไรของของเขาสักอย่างหนึ่งนะครับยังไงคุณลูกค้าก็ลองเข้ามาเล่นดู
ค่ะ
นะครับ
ก็จะมีไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายก็จะอยู่ด้านนี้สองข้างเลยนะคะ มีบันไดที่ขึ้นด้วย
อ่าทำบันไดขึ้นให้เรียบร้อยเลยนะครับ ก็สูงพอสมควร
อ่ะ เดี๋ยวคุณฟุกลองขึ้นไปสิคะ
ขออนุญาตไม่ขึ้นดีกว่านะครับ
<laughs>
ขึ้นขึ้นไม่ถึง ขึ้นลำบาก อ่ะประตูมันก็มีสองฝั่งนะครับแต่ว่าขออนุญาตเปิดแค่ฝั่งเดียวนะครับพอดีฝั่งนู้นลมมันแรงอ่า
ค่ะ
ก็ข้างในก็จะประมาณนี้นะครับผม
เก็บของได้เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็บรรทุกได้ค่อนข้างเยอะนะคะ
อ่า ได้เยอะมากเลยนะครับก็คือบรรทุกได้เต็มกล่องเลยนะครับแล้วแต่ลูกค้าจะไปใส่อะไร
ใช่ค่ะ
นะครับ
ด้านหลังก็กว้างมากนะคะ แล้วก็เหมือนจะใช้งานมาน้อยมากๆนะคะ
อ่าประมาณนี้
อ่าสวัสดีทั้ง หนึ่งพันหกร้อย ท่านด้วยนะคะที่รับชมกันอยู่นะตอนนี้นะคะ
อ่า หนึ่งพันกว่า user นะครับเยอะจัด
ใช่ค่ะอาจจะไม่ขึ้นเท่าไหร่นะคะ
อ่า
หนึ่งร้อยแปดแชร์แล้วจริงอันนี้จริงๆ
อ๋อโอเคนะครับผม คนแชร์เยอะนะครับแต่ไม่รู้ยอดวิวไปไหนอาจจะโดนปิดกั้น
<laughs> ใช่ค่ะ
นะครับตอนนี้นะครับ Facebook ส่วนตัวก็โดนปิดกั้นหมดเลย
ใช
นะค่รับผม
อ่ะเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ย้ำกันอีกทีนะคะ ได้คุณฟุกพาไปดูเลขไมล์กันดีกว่าว่ารถบ้านเลขไมล์จะเยอะ
อ่า ได้เลยนะครับผม
แค่ไหนหรือหรือจะน้อย
หรือจะเยอะหรือจะน้อยนะครับรถปีสองพันสิบเจ็ดแล้วก็อีกอย่างคือเป็นรถใช้งานด้วยนะครับผมอาจจะลองดูใกล้ๆ
ก็ด้านในก็จะเป็นมือหมุนอยู่นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็น ยังไม่ใช่ไฟฟ้า
ไม่ไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ ถ้าส่วนใหญ่ถ้าเป็นไฟฟ้ามันจะเป็นตัว J พัดขึ้นมานะครับแล้วก็หรืออาจจะเป็น
ค่ะ
J ไฟฟ้านะผมก็ไม่ไม่แน่ใจนะ
แต่ว่าถ้าเราเน้นใช้งานก็อันนี้ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ
อ่า แบบนี้เลย คุ้มทุนสุด
อ่าใช่
ๆอ่ะเลขไมล์นะครับวิ่งอยู่หนึ่งแสนกิโลเท่านั้น นะครับเลขไมล์วิ่งอยู่หนึ่งแสนกิโลอ่าหนึ่งแสนกับหนึ่งพัน แค่นั้นนะครับวิ่งแบบน้อยๆเลยนะครับผม แล้วก็คันนี้นะครับเราก็ได้ทำการ เอ่อเข้าศูนย์แต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ศูนย์โตต้านะครับคือเราเข้าศูนย์ของเรานะครับก็คือเข้าศูนย์ทาง KR Smart Car ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะเป็น
อันนี้ก็คือสตาร์ทรถอยู่นะคะ
สตาร์ทรถอยู่นะครับ อ่าแอร์แบ็กคู่หน้านะครับผมเรื่องระบบความปลอดภัยต้องมาพร้อมนะครับแล้วก็เครื่องเล่น แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะครับระบบเกียร์ห้า speed
ค่ะ ถึงเป็นรถใช้งานของเราก็มีรับประกันให้นะคะ คันนี้ก็
การรับประกันเหมือนกันหมดทุกคันนะครับผม
อ่า ค่ะ อ่าใครมีข้อสงสัยตรงไหนสามารถสอบถามได้เลยนะคะ ของเราก็ออกได้ทุกอาชีพนะคะ แล้วก็ดันให้ทุกเคสนะคะ
อ่าแล้วก็นี้นะครับระบบคู่มือ
อ่า
ไม่ใช่ระบบ สมุดคู่มือ
สมุดคู่มือนะคะ
อ่า
สมุดถุงลม
ระบบทรง
เอ บี เอส นะคะ
อ่า
คู่มือการใช้งานคือพร้อมมากเลยนะแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้งานเลยดูจาก
ใช่ครับ
สภาพของหนังสือนะคะเหมือนจะไม่ได้เปิดเลย
ใช่ครับผม อ่าประมาณนี้
แล้วก็รถคันนี้ก็เช็คศูนย์ตลอดใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ครับผมแล้วก็ล่าสุดก็คือพอหมด warranty ศูนย์ก็ ทาง KR Smart Car ก็เข้าศูนย์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเข้าศูนย์ของเราเอง
อ่า
หายห่วงนะครับ
มีสมุดคู่มือพร้อมเลยนะคะ อ่า ด้านบนด้านล่าง คันนี้เป็นเกียร์อะไรคะคุณโฟ
เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผมเกียร์ manual ระบบเกียร์ห้า speed นะครับ ประมาณนี้อ่าเดี๋ยว
ส่วนเรื่องราคากันบ้างนะคะ
ราคานะครับผมนี่เลยราคาหน้าร้านนะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพันบาทนะครับสามแสนหกหมื่นเก้าพันบาท อ่ามาคู่กับสำเนารถเรียบร้อยนะครับผม
อ่า เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ตรงรุ่นเลยนะคะ จดปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จดปี หกสิบ คันนี้นะคะ
อ่าปีศูนย์ก็ปีสิบเจ็ดใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าตรงรุ่นนะครับ
อ่าตรงรุ่นเลยนะคะ เลขทะเบียนนครปฐม เดี๋ยวจะย้ายเข้ามาให้รอสักครู่นะคะ
ใช่ครับ อันนี้ของเดิมป้ายอะไรนะ
อ่า ขอนแก่น
ขอนแก่นนะครับ
เลขสวยมากเลยนะคะเป็นรถเหมือนจะเป็นรถ
อ่า
ลำดับที่เท่าไหร่คะลำดับที่สอง
อันนี้เป็นลำดับที่สองนะครับเป็นชื่อบริษัทเดิม
ค่ะ
นะครับก็คือเป็นเจ้าของเขามาขาย
ค่ะ
นะครับ ไม่แน่ใจอ่าหรืออาจจะ turn เปลี่ยนคันไปหรือเปล่า
ใช่ใช่
นะครับอ๋อพอดีเจ้าของเอามา turn ไปนะครับ ก็คุยราคากันถูกใจก็แลกเปลี่ยน
อ่ะส่วนเบาะ
เบาะก็เป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังทั้งสองฝั่งเลย
ใครว่าตอนเดียวไม่กว้างถือว่ากว้างมากเลยนะคะ
ก็กว้างนะครับผมก็นั่งนั่งก็นั่งสบายนะครับแต่ก็ส่วนใหญ่รีโวเขาก็จะทำเป็นเบาะแยกมาแล้วนะครับไม่เหมือนแบบรุ่นเก่าๆที่ว่าทำเบาะรวมมา
อ่า
อ่านี่คือเบาะแยกไปเลยยิ่งถ้าเป็นเครื่อง สองพันแปด เอ่อตัว J พัทที่ว่ามีปุ่ม power mode eco mode อยู่ตรงกลางนะครับเบาะนี่คือจะแยกนั่งเลยนะครับจะไม่มีเบาะยื่นมาแบบนี้
ค่ะ
อ่าประมาณนี้
อ่ะส่วนทางด้านจอของเรานะคะ จะเป็นจอวิทยุ
อ่าเครื่องเล่น ซี ดี ดี วี ดี นะครับ ก็สามารถเลือกโหมดเล่นเอ่อสาย เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับแฟลชไดรฟ์แล้วก็น่าจะเชื่อมบลูทูธได้นะครับยังไงคุณลูกค้าก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ
ค่ะ แต่ระบบแอร์ก็ยังจะเป็นมือ
อ่าเป็น
มืออยู่นะคะ แมนนวลอยู่
อ่า manual ปรับมืออัตโนมือนะครับ
อ่ะสวัสดีคุณ มานิตรุ่งเรืองด้วยนะคะ แล้วก็สวัสดีน้องสาวคนเล็กนะคะ ก็ทักทายกันเข้ามาได้อาจจะขึ้นช้านิดนึงนะคะ ก็สอบถามมาใน inbox ก็ได้นะคะ
ใช่ครับผมหรือว่าทักข้อความมาก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้คือลูกค้าก็ค่อนข้างที่จะทักข้อความมาเยอะนะครับเพราะบางทีถ้าไม่สะดวกในการคอมเมนต์โอเคไม่เป็นไร
ค่ะ
นะครับก็ทัก inbox เข้ามาได้เลย
ใช่ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวดูด้านบนกันบ้างนะคะ ก็จะมีไฟ ส่องสว่างสองดวง
น่าจะต้องเช็คไฟทีหนึ่งหรือว่าผมเปิดไม่เป็นก็ไม่รู้
ทุกทีนะคะมันเป็นรถเพิ่งขึ้นมานะคะ
อ่า ใช่ครับ
ก็ของเรามีรับประกันอะไรบ้างคะคุณโฟ
ก็มีรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่องนะครับแล้วก็ระบบแอร์ระบบไฟแบตเตอรี่นะครับถึงว่า
ต้องติดทั้งหมดนะคะ
ใช่ครับถึงว่าไฟหลีกเนี่ยลูกค้าออกไปปุ๊บมันหลอดมันก็ไม่กี่บาทหรอกถ้าลูกค้าไม่สะดวกที่จะไปข้างนอกนะครับก็กลับเข้ามาได้เลยนะครับ
ค่ะ ฟรีค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ
ฟรีนะครับผมทั้งค่าอะไหล่ค่าแรงนะครับ
ใช่ค่ะ ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ส่วนราคานี้จะเป็นราคาเงินสดและเงินผ่อน
ใช่ครับผม
แต่ว่าพิเศษสำหรับลูกค้าเงินผ่อนนะคะ
อ่าก็คือเป็นโค้งสุดท้ายก่อนปีใหม่นะครับหลังปีใหม่ผมก็ไม่รู้แล้วว่าจะมีโปรอะไรหรือว่าอาจจะไม่ได้จัดโปรอะไรแล้วนะครับก็สำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อเงินผ่อนก็จะมี
ค่ะ
เอ่อเงินสดนะครับ กลับบ้านอีก สองหมื่น บาทหรือจะดูเป็นส่วนลดในการซับเงินดาวก็ได้นะครับ
ค่ะ
หรือจะเอาไปเป็น
อ่า
เอ่อ เปลี่ยนเป็นของแต่งนะครับ เป็นล้อแม็กเป็นชิ้นส่วนต่างๆก็ได้
ใช่ ค่ะ
นะครับ ยังไงก็ลองมาคุยกันดูครับผม
โอ้ถ้าเลือกรับเป็นส่วนลด สองหมื่น บาท คันนี้จะอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ
อ่าผ่อนก็อยู่ประมาณเจ็ด
หกพัน ได้เลยอ่าของเรามีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะคะ
หกพันปลายๆประมาณหกพันกว่าบาท
สำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะคะสองจุดเจ็ดเก้า
อ่าโอ้สบายเลยนะครับ
เท่านั้นนะคะ โอ้ ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ เพราะว่าสะอาดมากๆเลย
ใช่ครับประมาณนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ต้องไปเช็คระบบต่างๆอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่ารถเพิ่งจะมานะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้มาเราก็ไลฟ์สดเลย อันนี้ยังไม่ได้ทำขึ้นมาเลยนะคะ
อ่า ใช่ครับ ก็ที่ตอนมาก็มีแค่สปาภายในอย่างเดียวอ่ะ
เช็คศูนย์อืม
มีสปาภายในแล้วก็มันก็ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วก็แค่ขัดล้างธรรมดานะครับยังไม่ได้เช็คอะไรพอดีเราถ้าพูดถึงมันก็เป็นเป็นช่วงที่ว่าขาดช่วงรถไลฟ์สดพอดีนะครับพอดีรถที่มาใหม่ๆปุ๊บแล้วลูกค้ามาจองมาออกกัน
ใช่ค่ะ ใช่
เราก็ไม่ได้ไลฟ์ให้ดูนะครับ
อ่าแล้วก็พิเศษสุดๆเลยนะคะ ตอนออกนะคะ มีถ่ายของเหลวให้ แล้วก็ขัดสีเคลือบเงารถนะคะ
ใช่ครับอันนั้นก็คือเดี๋ยวขัดให้ตอนออกอีกรอบหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ ซื้อสดก็เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าอยากจะรับรถเลย
อ่า
ไม่ใช่เราขายสภาพนี้นะคะเราต้องให้รอสักนิดนึงนะคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะทำการล้างสปาภายในให้อีกหนึ่งรอบเลย
อ่า ใช่
ขัดสีเคลือบเงาให้อีกนะคะ
ก็ประมาณขอเวลาไม่เกินครึ่งวันนะครับ เดี๋ยวเราจัดการให้ใหม่หมดเลยนะครับผม
ใช่ค่ะ อ่า สำหรับลูกค้าที่ซื้อเงินสดนะคะ ก็ได้เป็นราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อันนี้แจ้งไว้เลยนะคะ
อ่า
แล้วก็ไม่มีบวก แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มนะคะ
แล้วก็ไม่บวกค่าใช้จ่ายเพิ่มด้วย
ค่ะโอนให้รับรอรับเล่มได้เลยนะคะ
อ่า ใช่ครับ แต่ถ้าบางทีแบบ เออรถมันต้องมีการโอนย้ายก็อาจจะสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็ส่งเล่มตามไปได้
ค่ะ
หรือถ้าลูกค้าสะดวกจะวิ่งมารับเล่มก็ได้เลย
อ่า ค่ะ
นะครับ อ่ะโอเค
แล้วก็ไปดูเครื่องยนต์กันนะคะ
ไปดูเครื่องยนต์กันนะครับ
ก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ก็จะมีทั้งตู้สูงแล้วก็ตู้เตี้ยนะคะ ตอนนี้เหลือประมาณสองคันแล้วนะคะ อีกคันหนึ่งก็ติดจองอยู่ใช่ไหมคะ คันตู้เตี้ยติดจองอยู่เมื่อกี้ใช่ไหมคะ
อ่าติดจองอยู่นะครับผม
อ่า
ก็ไม่รู้ว่าลูกค้าจะเปลี่ยนคันหรือว่าจะอะไรหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวเราจะต้องเช็ครถให้อีกทีนะคะ สำหรับคนที่สนใจเป็นคันนี้นะคะ
ใช่ครับผม
แล้วก็ค่าไฟแนนซ์นะคะ บริการฟรี ส่วนเครื่องนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่
เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับ สองพันสี่ร้อย
ค่ะ
ซีซี อ่า แล้วก็แผ่นเพจอะไรก็คือยังอยู่ที่เดิมครบเลย
อ่า ตรงรุ่นนะคะ เป็น สองพันสิบเจ็ด นะคะ ตรงรุ่นเลย แล้วก็ป้ายมอกนะคะ ก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ คันนี้ อ่า ของเรามีรับประกันแน่นอนนะคะ ว่าไม่มีการชน ไม่มีการเคลมมานะคะ หรือว่าที่ถ้าเราเซ็นสัญญาคันนี้แล้วเรามาเห็นรถตัวจริงไม่ถูกใจสามารถเปลี่ยนรถได้เลยนะคะ หรือว่า
ใช่ครับผม
ดูไปรถรุ่นอื่นได้เลยนะคะ
ก็คือแล้วแต่คุณลูกค้าจะ
ใช
ช่อบและถูกใจที่สุดนะครับ
อ่า ไม่มีการสึกหรอเลยนะคะ ภายในเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ที่ใช้งานมาน้อยมากนะคะ
ก็คือวิ่งอยู่ประมาณแสนโลนะครับ ก็ไม่เยอะนะครับผม
ไม่เยอะนะคะ สำหรับเลขไมล์แท้นะคะ เครื่องยนต์นี่รอย มาร์กยังอยู่ที่เดิม
อ่า อยู่ที่เดิม
ทุกจุดเลยนะคะ
ครบองค์ประกอบนะครับ
อืม
อ่า ก็ประมาณนี้นะครับผม
นี่ยังไม่ได้ทำการเคลือบเลยนะคะ แค่ล้างเฉยๆเครื่องยังแบบใหม่ขนาดนี้เลยนะคะ
อ่าแค่ล้างเฉยๆอ่าก็อาจจะมีบ้างนะครับ รถต่างจังหวัดที่ว่าเป็นรอยเปื้อนคราบขี้ดินคราบอะไรพวกนี้นะครับ แต่เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวจัดการให้นะครับผม
ใช่ค่ะ อ่า เดี๋ยวให้ดูด้านในอีกสักนิดหนึ่งนะคะ เครื่องยนต์เดิม
ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้
ๆโอ้ไม่มีที่ไหนให้ดูใกล้ขนาดนี้แล้วนะคะ
อ่าก็กล้าที่จะให้ดูเลยนะครับผมถ้าลูกค้าถูกใจก็คือถูกใจ
อ่า
ถ้าไม่ถูกใจก็ไม่ว่ากันนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็นะคะ เงินจองทุกทุกทุกบาททุกสตางค์ก็คือคืนหมดนะคะ
ใช่ครับ
ทั้งเรื่องผ่านและเรื่องไม่ผ่านอันนี้ต้องย้ำกันอีกนิดหนึ่งนะคะ ส่วนฝากระโปรงกันบ้างค่ะคุณฟลุ๊ก
ฝากระโปรงก็คือซีลกาวเดิมนะครับผมตาปั๊มโตต้าอยู่ที่เดิม นะครับน็อตฝายังไม่แกะไม่ถอดนะครับ ข้างหน้าก็มั่นใจได้เลยว่ายังไม่ถอดไปเคลมแน่นอนนะครับ ยังไม่มีกระแทกหน้ามาแน่นอน
เนี่ยมันก็จะมีแบบเป็นรอยเปื้อนนิดหน่อยนะคะ
อ่า อันนี้ทั่วๆไปนะครับ
เราต้องล้างสปาให้อีกหนึ่งรอบนะคะ
ใช่ครับผม
อ่ะส่วนห้องเครื่องแล้วก็แบตเตอรี่นะคะ อันนี้ไม่ต้องกังวลเลยของเรามีรับประกันอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
อ่ะราคาเพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มีแอดมินแจ้งราคาไว้ปักหมุดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หาว
ไม่ไหวแล้ว
<laughs> อ่ะราคานะคะ ก็อยู่หน้ารถเลย
อ่า
ไม่มีการบวกเพิ่มนะคะสามารถมาดูราคาที่หน้าร้านได้เลยนะคะ
ใช่ครับ ก็คือนอกจากว่าถ้าเราบอกว่าถ้าเราแจ้งว่าลดราคาก็คือ ก็คือปรับลดหน้าร้านให้เลย นอกจากว่าคันไหนที่ว่าเออแบบจัดโปรฉุกเฉินนะครับก็จะเออลดจากป้ายเท่าไหร่อะไรเราก็จะแจ้งอย่างชัดเจนนะครับ
ค่ะ
ยังไงก็เออแคปเสียงแคปภาพมาเป็นหลักฐานได้เลย
อ่า
นะครับ
อ่าต้องขอบคุณทั้งหนึ่งร้อยสิบแชร์ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ สามารถดูย้อนหลังได้เลยหรือว่าเข้าไปดูได้ที่ช่องทาง YouTube Channel ของเราก็ได้นะคะจะสี่หมื่นซับแล้วนะคะตอนนี้
อ่า ต้องนะครับผม อ่ะโอเคครับ ก็ฝากกันไปด้วยครับสำหรับ รีโวคันนี้นะครับผมยังไงก็สนใจก็ติดต่อกันเข้ามานะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็พอสมควรแก่เวลานะครับ แล้วเราก็จะกลับมาพบกันใหม่ในวันถัดไปเที่ยงครึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ